ไปทางไหนนี่
ทางนั้นก็ได้ครับ
เจอ อ้อมอ้อมอ้อม
ครับอ้อมอ้อมอ้อมนิดนึงครับอาจารย์ครับเป็นช่างภาพนะครับเขาจะมาถ่ายภาพ ปราชญ์ชาวบ้านนะครับหรือว่าผู้สูงอายุ
คือผมทำโครงการถ่ายภาพคนแก่ทั้งหมู่บ้านครับผมเป็นช่างภาพจิตอาสาแล้วผมก็เดินทางไปทั้งภาคเหนือและภาคอีสานเนี่ย ถ่ายภาพแล้วก็มอบภาพให้ผู้สูงอายุเป็นการปริ้นใส่กรอบมาเลยนะครับซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยผมทำเป็นการกุศลเป็นจิตอาสาของผมนะครับ คุณตาถ่ายไว้เนาะเอาไว้ให้ลูกหลานดูเนาะใส่แว่นเอาแบบนี้เลยเนาะ อืมเอาด้านสีขาวครับ
สีขาวสีขาว
เอาด้านสีขาว อ่าเอามุมนี้เนาะ โอเค ยิ้มให้ผมเลยนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง เดี๋ยวนะครับสักครู่ครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ฮะครบ
โอ้อยู่นี่กันหมด
ครบ
สวัสดีครับ โอ้อยู่ครบทุกคนเลยนะอันนี้ของคุณตาคุณตาชื่ออะไรนะ ตายีคุณตายิ้ม
ครับ
คุณตาไม่เฮือที่ป่าเป่าใบไม้วันนั้น อ่านี่ครับ
ขอบคุณหลาย
<laughs> เป็นของขวัญปีใหม่นะครับสุขภาพแข็งแรง
ตาอึบก็รอดี
เออ
ยังก็รอดี
เออยิ้มก็รอดีอึบก็รอดีตายังก็รอดี
นะครับมีความสุขนะครับมีความสุขหลายๆด้วยครับครับขอบคุณครับ
ครับ